สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญานาคให้โชค ช่องพญานาคให้โชคก็จะนำเลขเด็ดเลขดัง ของสำนักต่างๆ มาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หลังวันหวยออกนะครับ ที่ สอง พฤษภาคม หกห้า นะครับ ก็มาดูนะครับว่า เลขเด็ดเลขดังนะครับ ของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ให้มานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับก็ ให้เฉียดนะครับ ก็เลขธูปให้หกสี่หนึ่งครับ เฉียดไปแต้มหนึ่งครับ เกือบโดนสามตัวตรงนะครับ เพราะว่าสามตัวตรงออกหกสี่สองครับ ให้มาหกสี่หนึ่งนะครับ ส่วนเลขวิ่งที่รูดวิ่งแปดรูดเจ็ดนะครับฟันธงแปดนะครับ ก็ไม่เข้านะครับ งวดที่ สิบหก เดือนห้าครับ ก็ติดตามได้นะครับ ขอบคุณครับ